สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ วันนี้มีงาน AMD Classroom on Tour ซึ่งตอนนี้อยู่ในห้องประชุมอ่า เห็นไหมว่า คนยังไม่มากันเลย คือตอนนี้ผมมาแต่เช้าสุดเลย แต่ว่านักศึกษามาเช้ากว่าผมนะ คือวันนี้ผมมาเป็นวิทยากรบรรยายนะครับ สาธิตในส่วนของ part streaming นี่ ซึ่งปกติก็คือจะไลฟ์วันกันวันเสาร์อยู่แล้ว แต่ว่าอาทิตย์นี้ไม่มีเพราะว่ามา on tour วันนี้อาจจะถ่ายอะไรให้ดูได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่า คือผมจะต้องอยู่โซนนี้ทั้งวันเลยเพื่อสอนสาม sec อะดูนี่ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือโซนของผมจริงๆบูธนี้เป็นบูธของ ASUS นะครับ ก็จะมี ASUS กับ CORSAIR มานะครับ แต่ว่าผมจะมีโน้ตบุ๊ก เอ็ม เอส ไอ มาแจมนิดหน่อย นี่ตรงนี้น้องๆจะมานั่งคุยกันอยู่ตรงนี้ อ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านยางนะครับ ร้านยางของญาติผมเองนะครับ ค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่พอสมควร อยู่ที่หล่มสักนะครับ เสียงตอนนี้มันก็จะมีเสียงบรรยากาศรอบๆที่เขาเนี่ยเจาะยางกันอยู่ตรงเนี้ย สภาพเสียงของผมที่อยู่ใกล้ๆก็ไม่รู้โดนดูดหายไปหรือเปล่า โอเคไหม <coughs> อันนี้เป็นเสียงจากไมค์ built-in เลยนะ คือร้านนี้ผมอยู่ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ อันนี้อยู่ที่บ้านเหมือนเหมือนบ้านหลังที่สองของผมอะอยู่ที่ลมลมสักเพชรบูรณ์ลมสักชื่อธีรพัฒน์เซอร์วิสคาร์อ่า แล้วก็ถ้าเป็นชื่อเก่าก็คือร้านสียนต์ เสียงก็จะมีเสียงทำยางซ่อมรถอยู่ตรงเนี้ย เจาะนู่นเจาะนี่ แล้วก็ข้างในตรงนี้ก็จะเปลี่ยนยางเปลี่ยนแม็ก ไม่รู้เขาเรียกกันอย่างนี้หรือเปล่านะครับ เนี่ย เนี่ยทำกันอยู่ตรงเนี้ยก็จะมีเสียง เสียงค่อนข้างดังพอสมควร อันนี้เปิดใช้ไมค์แบบ auto นะครับ เสียงก็จะเป็นแบบนี้ ก็ ค่อนข้างมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรวะ คือตั้งแต่เด็กมาเนี่ยผมก็อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้คือจะมีเสียงยางเสียงล้อแม็กเสียงตึงตั้งกึ่งกังกึ่งกังอย่างนี้ตลอด เออ อ่ะส่วนนี้เป็นสภาพเสียงของถ้าเกิดว่าเราคุยกับอีกคนนึงอยู่ในเฟรมเดียวกัน โดยที่สภาพเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะ คือเขาซ่อมรถเขาทำนู่นทำนี่กันอยู่ไอ้เสียงฟู่ๆนี่อะไร
เอ่อเติมลม
เติมลมเออ
ใช่เติมลมยาง
นั่นแหละก็จะเป็นแบบนั้น
ใช่
อ่ะอันนี้เจ้าของร้านน้องแม็กนะครับ เจ้าของร้านธีรพัฒน์เซอร์วิสคาร์ ก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยร้านนี้ทำอะไรบ้างให้บริการอะไรบ้าง บอกมา
อ๋อก็จะมี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อยางรถยนต์นะก็จะมียางรถยนต์ทุกยี่ห้อ เอ่อให้เปลี่ยนใช่แล้วก็เอ่อนอกจากนั้นก็จะมี
คือมีขาย
ล้อแม็กหรือว่าประดับเอ่อตกแต่งรถอะไรอย่างนี้ก็มีฮะ
ตกแต่งรถด้วย
ใช่ก็จะมีทุกขนาดนะทุกขอบทุกขนาดหรือไม่ก็ใช้
คือใช้งานหนักทั้งนั้นนี้เหรอ
ใช้งานขึ้นเขาหรืออะไรประมาณเนี้ยก็ก็มีหลายแบบใช้งานหนักด้วยใช้งานเบาก็มีหรือว่าไม่ใช้งานรถบ้านอย่างนี้ก็จะมีส่วนใหญ่เขาก็จะ
อ๋ อ
เปลี่ยนไปถึงเวลาเปลี่ยนยางเขายางหมดสภาพเขาจะไม่มาเปลี่ยน
อ๋อก็คือไว้
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นอ่า
ยางหมดสภาพมาเปลี่ยน โอเค
ใช่
อ่ะแล้วก็ตอนนี้เรามาถึงตรงสะพานนะครับ ตอนนี้ไม่มีรถผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะรีบถ่ายกันอย่างรวดเร็วนะฮะ ซึ่งพี่ชิมก็รีบ set up น้องฟ้าก็เตรียมตัวอยู่ตรงนี้ ซึ่ง เปลี่ยนชุดแล้ว อันนี้เพลงอะไรครับน้องฟ้า
เพลงเพลง No Matter What I Do ของแอลลี่
ของแอลลี่นั่นมันใช่ไว้ดู ชุดสีขาวสวยเลย ชุดธีมของแอลลี่ อืม อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
บางแสน
บางแสนแล้วเรากำลังจะไปไหนกันต่อ
เรากำลังจะไปท่าเรือแหลมบาลีไฮ
เราไม่ไปคาเฟงคาเฟ่อะไรแล้วเหรอ
เปลี่ยนใจคาเฟ่เปิดสิบโมง
นี่ยังเก้าโมงเลยเราทำเวลากันดีมากเลยนะเนี่ย
ใช่แน่นอนไม่ทำเวลาก็เผาตายกันตรงนั้นนะ
<laughs>
มันก็ต้องทำให้จบอะ
แล้วเดี๋ยวไปแหลมบาลีไฮแล้วจะพักอยู่ตรงนั้นเรือจะข้ามไปเลยครับ
เราจะข้ามไปเลยครับแล้วก็ตัวใครตัวมันนะก็ปล่อยไฟฟ้าอยู่คาเฟ่ไปส่วนผมกะว่าจะไปขับมอเตอร์ไซค์เล่น เพราะว่าเป็นเป็นที่เดียว
สรุปคือเราจะไปเที่ยวเล่นใช่ไหมทริปนี้
เป็นที่เดียวเว้ยที่พี่สามารถจะขับมอเตอร์ไซค์ได้โดยไม่โดนแม่ด่า
คลิปนี้ออกไปแม่พี่ดูเลย
เฮ้ยแม่ไม่ดู
เอาไม่ดูโอเคให้
เด็กๆอย่าทำตามถ้าขับไม่แข็งอย่าขับเอง
มันต้องฝึกครับมอเตอร์ไซค์มันต้องฝึกครับ
เราควรฝึกตั้งแต่เด็ก
ต้องฝึกตั้งแต่เด็กฝึกตอนโตก็ได้นะว่าคุณก็หาอย่างเกาะเงี้ยมันไม่ค่อยพลุกพล่านมันคุณก็ขับไปได้คุณก็ฝึกเนี่ยอย่างพี่ขับจนแบบเริ่มชินกับมอเตอร์ไซค์มากขึ้นแล้ว เอออะไรเงี้ยแล้วขับในเกาะมันก็ไม่ได้มีรถอยู่แล้วมันก็ไม่อันตราย
พี่ขับ จูอย่าซ้อนนะ ให้พี่จิมขับคนเดียว
มิ้นยังซ้อนพี่มาแล้วเลย
ก็เกือบตายไปแล้วไง
ไม่ตายมิ้นยังอยู่
สภาพนี้ test ไมค์ test ไมค์เหรอ มึงจะ test ไมค์ตรงนี้เหรอ สวัสดีครับผมไอซ์จาก Asayhi Channel ครับ ตอนนี้อยู่บนสปีดโบ๊ทอยู่หน้าแหลมบาลีไฮกำลังจะไปเกาะล้าน ตอนนี้ไม่ได้ได้ยินเสียงอะไรนะครับ มีแต่ลม ตอนนี้ Panasonic Lumix G ร้อยกับเลนส์เจ็ดขีดสิบสี่ ได้ยินเสียงอะไรไหมเนี่ย ฮัลโหล <laughs> นี่ไม่ไปนั่งหน้าเหรอ
ไปอย่าไปนั่งข้างหน้าเลยรู้ว่ามึงหลังเจาะแน่นอน
เฮ้ย
ไม่รอดหรอก เออมึงไม่รอดหรอกจริงๆมันจะ
เฮ้ย ซึ่งวิธีการที่เรือเฟอร์รี่จะขึ้นฝั่งท่าหน้าบ้านก็คือ ไปจอดเทียบ เฮ้ย สปีดโบ๊ท <laughs> วิธีที่สปีดโบ๊ทจะขึ้น <laughs> ฝั่งก็คือไปจอดเทียบเรือเฟอร์รี่นะครับ แล้วก็ปีนข้ามกันไป ถ้าถ้าซูมดูแล้วเนี่ย ตรงนู้นคือ มวลมหาประชาชนคือกองคนเยอะมาก คนที่กำลังจะลงกลับบ้านนะครับกลับบ้าน
กลับบ้านไปแบบ
วันนี้วันกลับบ้านเนี่ยเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ย
เป็นฝันร้ายเลยนะคือมัน มันนอน